ยามเฮลัน4ี่วันเกิดมีบ่อเงินบ่อทองธุรกิจรุ่งเรืองค้าขายคล่องตัวชีวิตร่ำรวยขึ้นอันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันสุกร์ขอแสดงความยินดีกับคนวันนี้เป็นคนที่ดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มดวงมาฟ้าเปิด อะไรที่ไม่ดีกำลังจะหายไปสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะปรากฏขึ้นมีโอกาสสมวังในสิ่งที่ปรารถนามากขึ้นนอกเหนือจากนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมายือนไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย หรือการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ภายในองค์กรซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีกับตัวคุณส่วนเรื่องเงินเงินทองทองฐานะทางการเงินจะถือว่าดีมากมีโอกาสได้ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินทองจะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านอันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีขึ้นมากอย่างเรื่องของการงานก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นชื่นใจสุดๆ เพราะดวงมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานแบบชนิดที่คุณเองก็คาดไม่ถึงจนทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยหากใครที่ทำมาค้าขายมีโอกาสในรูปแบบของผลประกอบซึ่งจะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นการมรลูกค้าจะเข้ามาและรับออเดอร์แทบไม่ทันฐานด้านการเงินถือว่าดีขั้นสุดเรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปสัทุกอย่างช่วง ดุ่งดีดวงเฮงสำหรับท่านที่เกิดในวันพรฤหัสบดีจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดั่งตั้งใจหากใครทำงานแล้วรู้สึกว่านิ่งตอนนี้จะไม่นิ่งแล้วเพราะดวงมีเกณฑ์ได้เลื่อนคั้นเลื่นตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์การยกย้ายไปในตำแหน่งอื่นๆที่ท้าทายความสามารถเรียกได้ว่าหลังสงการนี้ดวงชะตาจะดีขึ้นมากจะทำอะไรก็สำเร็จโดยง่ายไม่ยากเหมือนที่ผ่านมาเรื่องเงินเงินทองทองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องเพราะดวงชะตามีเกณฑ์รับทรัพย์นับไม่ถ้วนช่วงปีใหม่ไทยมีโอกาสได้โชคลารลอยอีกด้วยสุดท้ายนี้ทันที่เกิดในวันจันทร์ หลังจากข่านช่วงปีใหม่ไทยแล้วชีวิตของคุณเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งจะมีเกณฑ์ขยับขยายหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหนที่การงานจะเริ่มเข้าที่เข้าทางหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองการเงินของคุณถือว่าดีฐานะ ดีขึ้นมีโอกาสได้อะไรมาแบบฟุกๆหรือถ้าใครทำการค้าการขายก็ถือว่าโดดเด่นมีผลกำไรมียอดขายหลักแสนถึงหลัก,กล้านถือว่าดวงชะตาจะเห่งขึ้นสุดขีดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง youtube ดูดวงชาแนลด้วยนะคะ